ไปดูกันต่อค่ะ นอกเหนือจากเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ ที่ใส่ใจค่ะเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ธนาคารไทยพาณิชย์นั้นให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ล่าสุดค่ะส่งมอบสนามรวมสุขสนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กแห่งแรก ในสวนสาธารณะกรุงเทพมหานคร ณ สวนวชิระเบญจทัศน์ค่ะ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยดรวิชิตสุรพงษ์ชัยนายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดสนามรวมสุข สนามจักรยานขาไถสำหรับเด็ก Balance Bike Park แห่งแรกในสวนสาธารณะกรุงเทพมหานคร ณ สวนวชิระเบญจทัศน์ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ได้ให้การสนับสนุนจัดสร้างและมอบเป็นสาธารณประโยชน์แก่กรุงเทพมหานครเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็กอายุ สองถึงห้า ขวบ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ และให้เป็นศูนย์รวมความสุขและความสัมพันธ์อันดีของครอบครัว ภายใต้บรรยากาศความร่มรื่น บนพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานคร พร้อมกันนี้ธนาคารไทยพาณิชย์ได้เปิดตัวกิจกรรม หนึ่ง ต้นเพื่อโลก หนึ่ง ต้นเพื่อเรา เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการปลูกต้นไม้ล้านต้นของกรุงเทพมหานคร และมอบสื่อการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ผู้พิทักษ์รักต้องเลิก ให้แก่โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน เพื่อส่งเสริมและปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนตระหนักถึงความสำคัญ ร่วมกันอนุรักษ์และรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
จะได้มีทั้งสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็มีพื้นที่ให้เด็กๆของเราได้ออกกำลังกายกันด้วยนะครับ
ค่ะ